โอ้ เขานางามเลยเขียว ในยามแลง นี่แหละยามเย็นยามแลงจุดนี้ ทาง อ๋อ เขื่อนทรงนี้ทรงผู้ไทยเต็มเลย <laughs> สบายดีพี่น้องมาอยู่กับสลีอีกคลิปหนึ่ง วันนี้สลีอยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งกำลังจะมุ่งหน้าให้ท่านผู้ชมได้เห็นบรรยากาศในยามแลงในจุดเขตนี้นะก็คือเขตเมืองพีนนะ เดี๋ยวให้ผู้ชมนำกันพี่น้องในบรรยากาศยามแลงก็คือไทย โอ้เส้นทางมานี่ เห็นได้เลย ทางยากเลยนี่หมู่บ้าน ในยามแรงๆ บรรยากาศในยามแลงพี่น้อง เส้นทางก็ ประมาณนี้แหละเส้นทางเข้าหมู่บ้าน ในยามเย็นๆยามแลงพี่น้องมื้อนี้ พาพี่พา เอฟ ซี ทุกท่านได้ชมอีกหนึ่งบรรยากาศพี่น้อง สลีกะช่วงนี้ติดธุระนะพี่น้องก็คือมอเตอร์ไซค์สลีนี่ บ่สามารถจะเดินทางจุดอื่นเพราะว่า มอเตอร์ไซค์เพ และมาในมื้อนี้ก็คือแปลงเลยนะคันนี้แหละคันเก่านี่แหละ แปลงแล้วจะออกเดินทางต่อบัดนี้ อ๋อมาจุดนี้ห้วยบัดนี้ สิข้ามไปได้จะบ่บัดนี้ ฮะ รถจักรสลีสิบ่มอดบ่น้ำนี่ลึกเด้อนี่เด้อ ขามวิทเซย เซนี่ที่ไหลมาจากบ้านสาลีพี่น้อง นี่แหละบรรยากาศในหมู่บ้านข้างหน้านี่แหละคือหมู่บ้าน บ้านนักหารเนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะ นักหารและนาทะลัง สีพาพี่ส้มไปเรื่อยๆในบรรยากาศยามแลง ในระหว่างเส้นทางจุดนี้ บ้านของผู้ไทย ประมาณนี้แหละยามแรงพี่น้อง สลีสิขับรถไปเรื่อยๆนะจะบ่จอดนะพี่น้องนะเพราะว่าค่ำ ถ้าจอดนี่อาจจะเป็นการถ่ายทำที่มันอาจจะมืด ทรงก็คล้ายกับบ้านสลีแหละแตกต่างกันบ่หลาย เขตเมืองพีนพี่น้อง แต่จริงเขตเมืองพีนก็มีหลายบ่อนที่สามารถจะเล่าเรื่องและหลายอย่างให้ท่านผู้ชมได้เห็น บรรยากาศในยามแลง ประมาณนี้แหละนี่คือวัด หมู่บ้านนี้มีวัด ก็ถือว่าที่ผ่านไปก็เป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านที่มีความกว้างและหมู่บ้านกว้างอยู่นี่พี่น้องนะ ต่อเรื่อยๆบัดนี้สองหมู่บ้านอยู่ติดๆกัน ข้างล่างนี่ก็คือหมู่บ้านนักหาน ต่อไปทางหน้าเรื่อยๆนี่จุดโรงเรียนพี่น้องอันนี้นะ โรงเรียน มาฮอดฝั่งนี้แล้วบัดนี้ หมู่บ้านกว้างหมู่บ้านใหญ่ท่านผู้ชม สิพยายามเก็บภาพไปเรื่อยๆถ่ายทำไปเรื่อยๆพี่น้องมื้อนี้ ในยามเย็นๆนะพี่น้องนะสำหรับตอนนี้ นี่แหละบรรยากาศของคนเผ่าเผ่าผู้ไทยพี่น้องก็คือชนเผ่าผู้ไทย เผ่าผู้ไทยนี่ภาษาอ่า ก็จะตามภาษาของคนผู้ไทยแหละพี่น้องก็แตกต่างกับภาษาของเผ่าบรูคือเผ่าสาลีเด้ เออ เพราะว่าในลาวนี่มีหลายชนเผ่าหลายเชื้อหลายชาติพี่น้องก็คือ บ่สามารถจะเล่ารายละรายละเอียดได้พี่น้องนะแต่ให้เห็นประมาณนี้พี่น้อง เราเท่าที่สาลีเราได้และคร่าวๆในตอนนี้ นี่ข้างหน้านี่อีกหนึ่งหมู่บ้านก็คือบ้านนาทะลัง นาทะลังใน นี่สังเกตว่าเข้านาของชาวบ้านนี่เขียวในยามแลงพี่น้อง จุดนี้นะ ในคลิปนี้อาจจะมีเสียงรถนะพี่น้องเพราะว่าสลีถ่ายทำแบบขับ มอเตอร์ไซค์แบบมือเดียวนะนี่นะมือเดียวครับแล้วมือหนึงจับกล้องถ่ายไปเรื่อยๆพี่น้องมื้อนี้ สังเกตจากเฮือนในติดๆกันนะ ก็จะ อบอุ่นดีในยามแลง อากาศเนี่ยก็เย็นเลยล่ะ ตอนนี้น่าจะหกโมง เวลาหกโมงนะตอนนี้นะ หกโมง ภาพก็สีมืดๆ นี่ประมาณนี้แหละ หมู่บ้าน ในข้างหน้านี่ก็มีวัดนี่ต้นโพต้นมะเดื่อ วัดอีกจุดหนึ่ง หมู่บ้านนี่มีวัด เออก็ถือว่าวัดใหญ่นะ วัดใหญ่อุดมสมบูรณ์ดี ในยามแลงๆพี่น้องประมาณนี้แหละ บ้านใหญ่บ้านกว้าง บ้านกว้างนะพี่น้องนะ บ้านนาทะลังบ้านนาทะลังเมืองพีนแขวงสะหวันนะเขต ที่สปปลาวในยามแลงๆยามเย็นๆพี่น้อง ไถหน้าตากาเขียว ยามแลงพี่น้องนี่ โอ้จุดนี้งามเลยนี่ ธรรมชาติงดงามเลย เย็นนะ ยามแรงๆเลี้ยงงัวเลี้ยงควายไปตามหมู่บ้านนั่นแหละพี่น้อง เขตที่อุดมสมบูรณ์ มีต้นไม้มีข้าวมี หลากหลายที่อ้อมรอบด้วยธรรมชาติ นี่คือที่สปปลาวปัจจุบันพี่น้องเนาะ ประมาณนี้แหละ แล้วก็เฮือนแต่ละหลังเนี่ยจะอ้อมรอบด้วยหัวส่วน ที่เพิ่นอ้อมไปเป็นเอกลักษณ์ของหมู่บ้านก็คือเผ่าผู้ไทยนี่ก็จะ เป็นอีกหนึ่งชนเผ่าที่เฮือนซานบ้านซ่องนี่ก็ถือว่า ทรงแบบเป็นเอกลักษณ์เลยนะก็คืองามตามธรรมชาติของ อ่า ของคนเผ่านั้นๆพี่น้องคันเผ่าบรูก็อีกแบบนึงนะเออแต่ว่าเผ่าผู้ไทยก็อีกแบบนึงก็ถือว่าแตกต่างกันอยู่แต่ก็ แตกต่างกันบ่หลายพี่น้องเนาะ อืม รถอีตอกอีเต้นทางหน้าบัดนี้ เขตอ่าเขตเมืองพีนนี่ มันมี หลายหลายหลายชนเผ่าอยู่พี่น้อง สลีจะบ่ ลงลึกจนเกินไปพี่น้องแต่เล่าเท่าที่สลีเราได้ว่ามีชนเผ่าอย่างแน่แต่จุดที่สลีถ่ายทำในตอนนี้ก็คือเขตของคนผู้ไทย ก็คือเผ่าผู้ไทยพี่น้องเนาะนี่ นี่แหละเฮือนศาลบ้านช่องของเผ่าผู้ไทยที่เมืองพีนสปปลาวแขวงสะหวันนะเขตพี่น้อง นี่อันนี้ก็หมู่บ้านนาทะลัง ในยามแลงยามเย็นๆนะ ไปสมไปต่อเนื่องระหว่างทาง ไปบัดนี้สลิชิต่ออีกหนึ่งหมู่บ้านก็คือทางหน้านี่มีอีกหนึ่งหมู่บ้านก็คือบ้านนนย่างอีกเผ่าหนึ่งก็คือชนเผ่าผู้ไทยคือกันพี่น้องไปรับชมต่อเนื่องบัดนี้ ต่อไปเรื่อยๆสำหรับมื้อนี้ อันนี้เป็นป้ายป้ายของหมู่บ้าน สลิสิเข้าไปตามลูกศรนะก็คือบ้านโนนยาง หมู่บ้านนะเข้าไปทางนี้ เดี๋ยวสลิสิเข้าไปพี่น้องอันนี้ยังอยู่ในเส้นทางจุดนี้นะเข้าไปในหมู่บ้านในยามแลงยามเย็นๆ ภาพมันจะมืดๆพี่น้อง มาฮอดอีกหนึ่งหมู่บ้านในยามเย็น ยามแลงพี่น้อง นี่ จุดนี้ก็ถือว่าหมู่บ้านที่มีความเงียบอีกจุดหนึ่งพี่น้อง นี่ การถ่ายทำมื้อนี้ สองฝั่งพุ่นก็เป็นไร่นา เขียวเขา หมู่บ้านนี่ห่างจากเมืองห่างจากเมืองพีนประมาณอ่า สี่หรือห้ากิโลประมาณนี้แหละพี่น้อง หมู่บ้านโนนยางนี่ คือบ้านสาลีห่างจากเมืองพีนก็ประมาณสิบกว่ากิโลพี่น้องจากหมู่บ้านนี่ไปหาบ้านสาลีก็ประมาณ สาม สามหรือสี่กิโลนี่แหละประมาณนี้แหละพี่น้อง อ๋อ เขานางามเลยเขียว ในยามแลงอ้อมฮอบด้วยฟู นี่แหละยามเย็นยามแลงจุดนี้ ทางทางดีนะนี่นะ เขาปูด้วยซีมัง อ๋อ เหือนทรงนี้ทรงผู้ไทยเต็มเลย <laughs> โอ้ ข้างหน้านี่มีวัดก็คือทางนี้เขาจะปูเขาวัด วัด เอาบัดนี้ สลีมุ่งหน้าไปจนฮอดจุดนี้ก็คือว่ามืดนะตอนนี้นะ สิได้เดินทางไปเรื่อยๆอีกข้างหน้านี่ก็จะมุ่งหน้าไปเรื่อยๆก็จะฮอดหมู่บ้านสลีพี่น้องแต่ว่าภาพอาจจะมืดนะตอนนี้นะ เอาบัดนี้สลีอนุญาตขับรถในเส้นทางจุดนี้ก่อนพี่น้องแล้วจังจะได้ถ่ายทำต่อเนื่อง ถ้าว่าภาพยังบ่มืดพี่น้องถ้ามืดก็จะได้ ปิดคลิปในเขต เส้นทางกันเลยสำหรับคลิปนี้พี่น้องเนาะให้ส้มระวังคร่าวๆ ในเขตของผู้ไทย เป็นไฮหน้าตะกร้าของชาวบ้าน นาปีนะพี่น้องนะนี่คือนี่คือนาปีปีนึงก็มีทื่อหนึ่งอะไรที่มีการปลูกข้าวแบบนี้ เส้นทาง เอ้า จุดนี้พี่น้องนี่ เขียวเลยเขาหน้านะอันนี้เป็นส่วนมั่นของชาวบ้านอันนี้นะนี่ เขาหน้าในยามแรงๆพี่น้องผู้ อ้อมหอบโดยธรรมศาสตร์ในจุดนี้นะ เออก็ถือว่าได้เห็นมุมมองหลายอย่างในวิถีชีวิตจุดนี้พี่น้อง ในระหว่างเส้นทางที่สลีอ่า ออกจากเขตบ้านนากะหันต่างๆเลยมุ่งหน้าไปเรื่อยๆก็คือสองหมู่บ้านในสามหมู่บ้านนี่ก็คือเผ่าผู้ไทยทั้งหมดเลยพี่น้อง บ้านสลีน่าจะอยู่ฝั่งพูนฝั่งพูนพี่น้อง ฝั่งพูนนะบ้านบ้านสลี เดี๋ยวสลีสิมุ่งหน้าเมื่อบัดนี้พี่น้องเนาะธรรมศาสตร์ในยามแลง งามเลย เขียวเขาหน้า เขาหน้านี่ เดือนสิบสองพุ่นแหละจังได้เกี่ยวพี่น้องก็คือฤดูเก็บเกี่ยว เดือนนี้นี่เดือนเจ็ดหรือเดือนแปดนี่เดือนเก้านี่น่าจะยังอยู่ดอกพี่น้องเนาะ บางบอนก็จะเริ่มเริ่มท้องเริ่มตั้งท้องแล้วล่ะเขานี่ฝั่งพุ่นเป็นหมู่บ้านนั่นแหละสลีออกจากหมู่บ้านเขตพุ่นแหละก็คือบ้านโนนย่าง ออกมานอกแล้วตอนนี้ก็คือมีต้นฟ้าวในกองอาจจะบ่เห็นนะภาพมืดตอนนี้หกโมงพี่น้อง หกโมงแล้วจะเข้าเจ็ดโมงแล้ว เวลาตอนนี้หกโมงจะเข้าเจ็ดโมงแล้วพี่น้อง เอาบัดนี้สลีก็จะได้ปิดคลิปจุดนี้เลยพี่น้องในระหว่างเส้นทางนะที่สลีถ่ายทำมื้อนี้ก็คือ เรื่องราวในจุดนี้นะพี่น้องนะ เอาบัดนี้เจอกันใหม่โอกาสหน้าห่างหายไปจากคลิปหลายมือเติบพี่น้องสองสามมืออะไรสลีติด ติดภารกิจหลายอย่างก็คือมอเตอร์ไซค์สลีก็บ่สามารถจะเดินตามทางต่อได้ก็คือมอเตอร์ไซค์เพ่นะนี่คันนี้แหละ แต่สลีแปลงขึ้นแล้ว ตอนนี้ดีคือเก่าก็คือขี่ในบริเวณนี้ได้อยู่ เอาเจอกันไหม